นางงามเลยนะคะ พี่ภานะคะ รักทุกคน พี่ภาก็พยายามจะเอา ประสบการณ์ ของพี่ภานะคะไปให้เพื่อนๆไปเล่าให้เพื่อนๆฟังให้ลูกๆและหลานทุกคนฟังนะคะ
เชิญค่ะ คณะกรรมการจะได้ไม่ปวดหัวเนาะโอเคค่ะ
รู้จักลุงพลไหมคะ
รู้จักค่ะ
ลุงพลไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้เป็นร็อกสตาร์
ค่ะ
รู้สึกยังไงคะกับการที่สื่อมีความชอบธรรมหรือเปล่าในการผลักดันให้เขาขึ้นมาสู่สายตาของประชาชน
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่ภาขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าเพราะงานนี้โดยเฉพาะ ง่ายนักหรือกับการให้ฉันลืมเธอ มันง่ายเสมอ สำหรับคนใจหิน ถ้ามันต่างกันราวฟ้าและดิน รักก็จากปลายลิ้น กับรักที่มาจากใจ ใช่สินะ ก็เราใช่เนื้อคู่กัน จึงต้องมีอัน ทำให้ผันแปรไป แล้วจะต้อง สร้างตัวให้สิ่งใหญ่ๆ ถ้ารู้ถ้าเนื้อคู่ใครจะเปลี่ยนใจเลิกไปไถนา ยังฉันยังไม่ตาย ยังหายใจสบาย และยิ้มได้เต็มหน้า คนไขลาน หัวใจอยู่ทุกเวลา เพื่ออยู่เป็นตุ๊กตา ให้สมน้ำหน้าอีกนาน ปล่อยฉัน เก็บความสงสารคืนไป แต่ถ้าจะให้ ฝากไว้ก่อนความสงสาร ไว้วันหนึ่งโชคดีเธอได้แต่งงาน ช่วยสอนเตือนบุตรหลานอย่าทรมานพันหัวใจ
เห็นไหมครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ
มีอะไรอยากจะถามคุณภาเป็นอะไรกับปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันกนกหรือเปล่าคะเพราะใส่มงกุฎเข้าไปไม่เข้าเลยอายุเท่าไหร่คะจะได้เรียกถูก
เป็น อ๋อได้ค่ะพี่ภาอายุแค่57ขวบค่ะจะ58ขวบปีนี้นะคะ
กราบสวัสดีค่ะคุณพี่ตอนแรกยังคิดว่าเป็นน้องจะได้ซ้ำ <laughs> หนู51ค่ะแต่หน้าหนูไปแล้วค่ะ ทำไม57ทำไมเป็นขนาดนี้
คงจะมีความสุขหรือเปล่าไม่รู้นะคะ พี่ภานะคะ รักทุกคน